วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป 5 สิ่งที่คุณต้องมีใน map OminiX จะมีอะไรกันบ้าง และมีกันหรือยังไปรับชมคลิปกันเลย โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผมซีฟิล์มนะครับเป็นไงคิดถึงกันหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้ cast OminiX จ๋าๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รอ map อัปเดตอยู่นะครับซึ่ง OminiX 2.0 ตอนนี้ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนนะครับเห็นทำคลิป spoil เยอะมากนะครับผมก็ได้ไปดูช่องพี่เล็กมานะครับผมเห็นเขา spoil เยอะมากๆนะครับซึ่งก็ยังไม่ทำสักทีนะครับโอ้ยแล้วเป็นอะไรนี่โอเค ระหว่างนี้เราก็มาอยู่ที่ map OminiX อันแรกก่อนละกันนะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะทำคลิป 5 สิ่งนะครับที่คุณต้องมีนะครับต้องมีอะครับคือใครที่แบบเล่น OminiX มานะครับต้องมีนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็นี่เลย
ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหม ลงดัน Ultimate แล้วตาย หา key เอเลี่ยน X ไม่ได้ หาเกาะเวบิกไม่เจอ ดาบแอสคารอนไม่ยอม drop สักที หรือว่าจะเป็นหาไอเทมต่างๆในเกมไม่ได้ แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไป เพราะมี CFILM Shop บริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆใน OminiX ในราคาที่ถูกที่สุด การันตีโดย CFILM V2 สำหรับใครที่สนใจ สามารถทักเฟซได้เลย ลิงก์เฟซอยู่ใต้ description นะครับผม
โอเคนะครับผมอย่างแรกนะครับที่คุณจะหา 5 สิ่งนี้ได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ใช้เซิร์ฟ V นะครับเพราะว่าเซิร์ฟหลักนะครับคนจะแย่งกันทำเยอะมากนะครับสำหรับอันดับที่ 5 นะครับที่ต้องมีเลยก็คือ
คำสั่งล็อกได้รับการยกเลิก การแปลงร่างที่10พร้อมทำการ
Alien X นั่นเองนะครับเงื่อนไขในการทำนะครับคุณก็ต้องมีนาฬิกา Alien Force นะครับก็คือเลเวล190นะครับสำหรับวิธีการดูเลเวลนะครับก็ให้เอาโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับหรือว่าจะกดตัว M ก็ได้นะครับผมก็ดูเลเวลตัวรูปธนาคารนี้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มีเลเวลอยู่ที่ 3,000 นะครับผมพอดีแบบเวลตันแล้วครับผมมีเงินอีก 8 ล้านนะครับพอดีแบบเหลือเกินนะครับผมโอเคก็เลเวล190 ก็สามารถทำนาฬิกา Alien Force ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำนาฬิกา Alien Force ไม่เป็นนะครับก็สามารถไปดูบนตัว i ขวามือด้านบนได้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมโอเคเมื่อเรามีเลเวล190 แล้วครับท่านผู้ชมแปลงร่างเป็น Big Shield แล้วตามผมมาได้เลยนะครับผม Big Shield อ๋อ Big Shield หายโอเคนะครับแล้วทำการกด skill หายตัวนะครับแล้วก็ดำลงไปพื้นดินข้างล่างได้เลยนะครับผมตามผมมาเลยนะครับผมลงมาจากตึกทองก็ได้นะครับแล้วก็ตามมาที่สี่เหลี่ยมสีชมพูเลยนะครับผมไปเขาเรียกว่าอะไร Ledger Domain ของ Charmcaster นั่นเองนะครับผมโอเคเมื่อบินทะลุเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เราตรงยาวเลยนะครับจนกว่าจะเจอแท่นมันเขาเรียกว่าอะไรแท่นเก็บชิ้นส่วนของ Alien X อยู่นะครับผมโอเคผมตอนนี้ผมก็บินมาจนถึงแท่นแล้วนะครับผมก็สังเกตดีนะครับผมถ้าเป็นเซิร์ฟธรรมดานะครับจะไม่มีชิ้นส่วนพวกนี้อยู่นะครับผมโอเคแต่เป็นเซิร์ฟ V นะครับก็ไม่มีใครมาแย่งเราเก็บนะครับให้เรากด E เก็บได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือจุดแรกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ 2 กันเลยสำหรับชิ้นที่2นะครับที่เราต้องไปเก็บนะครับผมก็คือมาตรงที่ตึกทองที่เดิมเลยนะครับผมแล้วก็หันหน้าไปทางตึกเขียวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นเจ็ตเลตามผมมาได้เลยนะครับแต่ว่าผมจะใช้ Ultimate Way Big นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเพราะว่าผมมีอีก 4 อย่างที่ต้องไปทำต่อนะครับผมโอเค แล้วก็กด Ultimate แบบนี้เลยนะครับแล้วก็บินตรงมาเลยนะครับผมสังเกตว่าจะมี 2 ดาวนะครับผมตอนนี้ผมบินมาถึงดาวที่ 1 แล้วนะครับก็ให้บินเลยออกมาเลยนะครับแล้วก็มาดาวที่ 2 ได้เลยนะครับก็คือดาวครึ่งร้อนครึ่งหนาวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ทำการคืนร่างนะครับแล้วก็มาเก็บแผนที่ชิ้นต่อไปได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเงื่อนไขในการทำ Alien X นะครับก็คือเลเวล190นะครับเมื่อเก็บเสร็จแล้วก็บินกลับตึกทองได้เลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมก็ถึงตึกทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับเราหันหน้าไปทางตึกเขียวแบบนี้ใช่ไหมนะครับให้เราหันหลังกลับไปนะครับตรงตึกทองนะหันหลังกลับไปแบบนี้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นตึกสีฟ้าๆตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตามผมมาได้เลยนะครับผมก็จะเป็นดาวน้ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวใช้เวบิกเหมือนเดิมนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม โอเค ไปกันเลยนะครับผมไป let's go วิติด เวบิกหัวโขกเจ็บไหมน่ะโอเคครับตอนนี้ก็ถึงดาวน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการคืนร่างนะครับแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมโอเคมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมแบบอะไรไม่รู้นะครับเป็นพื้นผิวแบบแปลกๆนะครับให้เราลงมาใต้น้ำได้เลยนะครับจะเจอกับอุโมงค์แบบนี้เลยนะครับแล้วทำการเก็บชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะครับถ้าเก็บแล้วนะครับช่วงหันหลังกลับที่เดิมนะครับแล้วก็ จะเห็นบ้านนะครับผมให้เราออกทางซ้ายมือนะครับผมออกมาทางซ้ายนะซ้ายบ้านแบบนี้เลยนะครับก็ตรงไปที่ดาว The Cube ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่จะทำ Alien X นะครับผมแนะนำให้ซื้อ Hoverboard มาด้วยนะครับการแบบแบตหมดแล้วตกตายนะครับหรือว่าถ้าใครแบบไม่มีตังค์ซื้อก็สามารถแบบเวลาจะหมดเราก็สามารถจอดพักที่ดาวนั้นก่อนก็ได้นะครับผมโอเคตอนนี้เวลาผมก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเวบิกฟึบ ใช้ Jet Ray ไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเวบิกนะครับผมเบอร์ลิ้นพันหมดแล้วไม่ได้ทำคลิปนานนะครับผมให้เราบินตรงมาเลยนะครับผมมันจะมีดาวนึงนะครับให้เราบินเลยมาแล้วจะเจอกับดาวลูกบากนะครับหรือว่าดาว The Cube นั่นเองนะครับผมโอเค จะเจอกับยานของเควินนะครับผมโอเคขออนุญาตคืนร่างก่อนนะครับผมเอ้าเฮ้ยเอ้ยสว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 ยไม่ตายดิไม่ตายโอเคเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับผมเมื่อกี้นะครับผมไปกด เป็นร่างปกติเฉยเลยนะครับผมให้เรามาที่ใต้ยานของเควินนะครับแล้วก็เมื่อเราเก็บชิ้นส่วนครบ3ชิ้นแล้วนะครับก็ทำการกด E เข้ายานได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวิธีการเก็บชิ้นที่4นะครับเข้าไปแล้วทำยังไงต่อก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับพิมพ์ว่า CFILM V2 แล้วก็วิธีสอนทำ Alien X นะครับผมก็จะเจอคลิปนะครับเพราะว่าผมสอนทำไปเยอะมากนะสำหรับเจ้า Alien X นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Alien X เนาะโอเคสำหรับอย่างที่4นะครับก็คือนั่นของนาฬิกา Ultimatic นั่นเองนะครับที่คุณต้องมีนะครับแล้วมันก็ยากด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้ก็
ซีฟิล์มช็อป
บริการร้าน CFILM Shop ได้เลยนะครับ เดี๋ยว CFILM จัดให้นะครับผมโอเค การที่เราจะลงดัน Ultimate ผ่านนะครับ คือเราต้องตี monster ครบ 10 ตัวนะครับ หรือว่านาฬิกาใน Alien Force 10 ตัวนั่นเองนะครับ และตัวที่ยากที่สุดก็คือเจ้าไอลิงจ่อ Spider Monkey นะครับไอตัวเลื้อนเลยนะครับผมมันวิ่งมาอย่างไวครับผมใครที่reflex ไม่ทันเรียบร้อยนะครับตุยแล้วผมจะเหนื่อยทำไมเนี่ยโอเคสำหรับนาฬิกา Ultimate นะครับคุณก็ต้องมีเลเวล 500 นะครับผมในเกมนี้นะครับอย่าลืม save ด้วยนะครับผมเมื่อเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับให้ทำการ double click 2ทีนะครับก็จะเป็นการ save แบบนี้เลยนะครับเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วก็กดตรงรูปแฟ้ม 2 ทีนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อที่นาฬิกา Ultimatic นะครับอย่างแรกนะครับก็ต้องเป็นนาฬิกา Alien Force และมีเลเวล 500 ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาบินไปเก็บเจ้าชิ้นส่วนนาฬิกาก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวใช้ Jet Ray นะกันเนาะปึ๊บ โอเคสำหรับเจ้าชิ้นส่วนนาฬิกานะครับผู้ชมบินตามผมมาได้เลยนะครับออกทางข้างหลังตึกแบบนี้เลยนะครับผมออกมาทางนี้เลยนะครับผม จะเจอกับเจ้าโคลอสเซียมแบบนี้แหละครับแล้วเราบินเลยไปอีกนะครับผมแล้วก็จะเจอกับถ้ำหรือว่าอุโมงค์สักอย่างนะครับผมก็บินตามมาเลยนี่ตรงเขาเรียกว่าอะไรเข้ามาในถ้ำนะครับผมจะเจอกับโต๊ะแล้วก็มีเคส Ultimatrix แล้วกด E เก็บแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมโอเคบินออกมาจากเขาเรียกว่าอะไรอะ อุโมงค์นะครับผมกลับไปที่โคลอสเซียมเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ Ultimate Jet Ray นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมแล้วก็บินตรงมาเลยนะครับผมโอเคบินออกมาทางนี้นะขอบๆแบบนี้นะครับผมจะสังเกตเห็นดาวคิ้วกับดาวของแอสมัสนะครับให้เราไปทางซ้ายนะครับผมดาวคิ้วไม่ต้องไปนะครับผมเราไปทำเอเลนเอ็กอย่างเดียวนะครับสำหรับเจ้าดาวลูกบาศก์นั่นเองนะครับผมโอเคบินตรงมาได้เลยนะครับผมบินตรงยาวเลยนะครับสำหรับ Jet Ray ธรรมดาก็จะบินนานหน่อยนะครับแต่ว่าผมโหดสุดแล้วไงแบบ Ultimate Jet Ray นะครับผมโอเคก็ตามผมมาได้เลยนะครับสำหรับเจ้า ดาวของแอสมัสนะครับผมโอเค ให้ท่านผู้ชมนะครับหาสัญลักษณ์ที่เป็นรูป Omnitrix แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็บินมาข้างล่างนะครับผมโอเคจะเจอกับเขาเรียกว่าอะไรอะแท่นวาร์ปนะครับผมให้เรากด E วาร์ปเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กด E เพื่อเข้าไปตีมอนได้เลยนะครับผมก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมแนะนำให้ซื้อ Overboard ด้วยนะครับผมในการทำเจ้า Ultimatrix นะครับผมโอเคแต่ถ้าใครที่ไม่สามารถทำได้นะครับมือถือ lag นะครับก็
ซีฟิล์มช็อป
ใช้บริการร้านซีฟิล์มช็อปเป็นไงขายเก่งว่าท่านผู้ชมเป็นไงซีฟิล์มช็อปทุยซีฟิล์มช็อปเอ้ยอะไรของคุณเนี่ยซีฟิล์ม ช็อปนะครับผม จัดให้หมดนะครับผมไม่ได้ทำคลิปนานผมลิ้นพันจัดเลยนะท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้านาฬิกา Ultimatrix นะครับผมใครทำผ่านไม่ผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมทักทายกันได้นะครับผมโอเคสำหรับอย่างต่อไปนะครับที่เราต้องทำนะครับคือหน้าของเวบิกนั่นเองนะครับอันดับที่3นะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือเจ้าเวบิกนั่นเองนะครับสังเกตนะครับผมใช้ Ultimate เวบิกในการบินไปนะครับคือมันบินไวมากๆนะครับผมแนะนำต้องมีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ใช้ฟาร์มดีมากๆเช่นกันนะครับผมสำหรับวิธีการหาเวบิกนะครับผมก็ทำการเอาโทรศัพท์ขึ้นมาหรือว่าจะกด M ก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นในมือถือก็กด M เอานะครับผมโอเคแล้วทำการกดตั้งค่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้ข้างๆรูปดาวเนาะกดตรงกลางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เปิดอันที่3แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นการเปิดพิกัดสังเกตนะครับว่าพิกัดผมจะขึ้นมาซ้ายด้านซ้ายตรงกลางแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไงครับพิกัดขึ้นแล้วนะครับสำหรับพิกัดของเวบิกนะครับก็คือ x 1ล้านนะครับผม y อยู่ที่ 25,000 แล้วก็ z 1ล้านนะครับสำหรับวิธีการทำก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมต้องใช้ Ultimate Jet เอ้า อะไรอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ Omnitrix อยากให้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X อย่างเดียวเลยนะครับ โอเค แล้วก็ทำตามผมได้เลยนะครับ แปลงร่างเป็น Ultimate Jet เลยนะครับ แต่ผมจะใช้เวบิกนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม โอเค ใช้เวบิกบินไปหาเวบิกนะครับ เป็นไง สุดจัดปะโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค เมื่อเราหันหน้า อันนี้คือผมหันหน้าออกไปทางตึกทองนะครับผมให้เราทำการมาทางซ้ายนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ จะเห็นดาว The Cube นะครับผม เห็นปะแล้วก็ตรงมาเลยนะครับ เอาเสาอากาศดีเอเลียนเป็นหลักนะครับผม แล้วก็บินตรงยาวได้เลยนะครับ พยายามดูระยะตรงกลางตรงนี้ให้ดีนะครับ Y นะครับ ห้ามบินต่ำเกินนะครับ ไม่งั้นตุยนะครับผม X อยู่ที่ 1 ล้านนะครับผม Y อยู่ที่ 25,000 แล้วก็ Z อยู่ที่ 1 ล้านนะครับผมก็บินตรงมาอย่างเดียวนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็บินใกล้จะถึงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไงอยู่ตรงข้างหน้าผมเลยนะครับปิ๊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 บนะครับผมโอเคแล้วแบตผมจะหมดก่อนไหมนะครับไปนะครับ Ultimate Baby ความรวดเร็วโอเคอุ้ยเลยเลยเลยนะครับผมกดคือล่างก่อนนะครับผมแล้วก็กด hoverboard บินขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับเมื่อเราบินมาที่พิกัด x 1 ล้านนะครับผม y 25,000 แล้วก็ z 1 ล้านนะครับแล้วก็จะเจอกับเกาะของ w a v i x แบบนี้เลยนะครับให้เราทำการแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกด E เก็บได้เลยนะครับปราสาทมันจะหายไปแล้วก็ก่อนกด E เสร็จนะครับก็ก่อนจะตกโลกตายนะครับก็ทำการกด save double click ไปด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทำการ reset เมื่อเราเก็บเบบิกเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็โดดลงมาเลยนะครับผมอย่าลืมกด save ก่อนโดดลงมานะไม่งั้นเก็บใหม่นะครับผมโอเคสำหรับอันดับที่2นะครับสิ่งที่คุณต้องมีแน่นอนนะครับผมก็คือดาบแอสคารอนนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่อันนี้นะครับผมอันนี้คือ Dark แอสคารอนนะครับคือผมมีคนเดียวในเซิร์ฟครับผมก็ขออนุญาตขิงหน่อยละกันโอเคสำหรับเจ้าดาบแอสคารอนก็จะคล้ายๆของผมเลยนะครับผมสำหรับวิธีการทำนะครับคุณก็ต้องมีเลเวล 1450 นะครับสำหรับวิธีการทำก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมโอเคอยู่ในโลกเนี่ยนะครับผมก็จะหาดันของ Dragon ผมจำไม่ได้นี่บินออกมาจาก บินออกมาทางตึกทองตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเจอกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหรือว่าบินหายตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภูเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะซอกหินแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคแล้วก็บินตรงมาจะเจอกับเขาเรียกว่าอะไรดันของ Dragon นะครับผมก็ทำการกด E เข้าร่วมดันได้เลยนะครับแล้วทำการเคลียร์ดันให้หมดนะครับตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือคิวเมงกซอนะครับผมตัว bug ของเรานั่นเองนะครับผมต่อไปที่การ spam skill ก็ ZC นะครับผมไม่มีอะไรยากกด Z กับ C พร้อมกันนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับเจ้าคิวเมงกซอนะครับผมเสียงดังจัดเลยนะผู้ชมโอเคบอสมันออกมาแล้วนะครับผมเจ้าไดอากอนนะครับผมมาดิไอปลาหมึกปิ้งมาครับผมโดดใส่ไปครับปั๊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 บเฮ้ยทำไมโดดไม่โดนเลยอ่ะเอาใหม่ครับเอาใหม่กด X แถบด้วยนะครับผม ใครที่หาไม่ได้จริงก็บริการร้านซีฟิล์มช็อปนะครับผมไป ปึ๊บ โอเคไม่ drop นะครับรู้เรื่องนะครับผมโอเคถ้ามัน drop นะครับมันก็จะ drop อยู่ตรงหน้าดันนะครับให้เรากด E เก็บแล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับถ้าใครที่ drop นะครับมันจะเป็นรูปศิลาสีทองนะครับแล้วก็มีดาบแอสคารอนปักอยู่นะครับผมแล้วถ้าใคร drop แล้วก็บินตามผมมาได้เลยนะครับผมโอเคออกจากดันมานะครับไปหาปราสาทของอซินมาตานั่นเองนะครับผมโอเคบินออกมาเลยนะครับผม ตอนนี้แบต Omnitrix ผมหมดด้วยนะครับผมก็ใช้ hoverboard เอานะครับ hoverboard สีฟ้าก็มีความเร็วที่แรงที่สุดใน map OminiX แล้วนะครับผมโอเค บินมาเมื่อเจอกับปราสาทอซินมาตะแล้วก็เราเลี้ยวขวามานะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นดันเลเวล250นะครับผมให้เราบินเลยดันมาอีกนะครับผมโอเค จะเจอกับปราสาทอซินมาตะแบบนี้เลยนะครับเราจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรไอ้ใสๆปะปราสาทใสๆปะให้เรามาอยู่ตรงหน้าปราสาทแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วกด E เข้าไปเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ขี่ว่าบอร์ดมาหรือเดินมาก็ได้นะครับมันจะมีอยู่2เล่มนะครับก็คือ Dark Ascalon กับ Ascalon นะครับผมส่วน Dark Ascalon ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมโอเคก็คือแบบมีคนเดียวในประเทศไทยครับขออนุญาตขิงก่อนสำหรับวิธีการดึงดาบนะให้เรากด E นะครับผมนี่แบบนี้ได้เลยนี่อันนี้คือผมดึง Ascalon มาแล้วนะครับแล้วทำการกด Save นะครับผมกด Save double click ไป2ทีนะครับแล้วก็ทำการกด skill Z นี่เป็นไงดาบก็จะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ดึง Ascalon Dark Ascalon เนี่ยครับดึงทำไม Ascalon นะพอดีแบบไม่ได้ใช้อะครับผมโอเค คือถ้าเป็นคนปกตินะครับก็หาได้แค่แอสคารอนนะครับแต่ผม ตัวตึงไงตัวตึง OminiX นะครับผมขิงจัดเลยเป็นไง แต่ถามว่า Dark แอสคารอนกับแอสคารอนต่างกันเยอะไหมก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมDark แอสคารอนจะแรงกว่า ประมาณ 30 damage หรือว่าผมจำผิดหรือว่ากี่ damage ไม่รู้ผมลืมนะครับผมโอเคถ้าใครที่เจอผมใน map นะครับผมแต่งตัวอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าไม่ถือดาบ Dark แอสคารอนสีทองแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวปลอมนะครับผมแต่ถ้าใครเจอตัวจริงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถทักทายกันใน map ได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับดาบแอสคารอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 1 ที่ต้องมีและมันโกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับอันดับที่1นะครับก็คือด้านของนี่เลย Potis Anti-Era นะครับผมก็คือเป็นอุปกรณ์แต่ง Omnitrix เสริมนะครับซึ่งโอกาส drop มันต้องตีอัลเบโดและมันยากมากๆนะครับโอกาส drop 5% ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่จะ drop ง่ายๆนะครับผมโอเคต่อไปที่การเก็บชิ้นส่วนนะครับก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมแปลงร่างเป็นเจ็ตเลนะครับผมแล้วก็บินมาที่ ไม่ใช่ดิแปลร่างเป็นเจ็ตเลนะครับแล้วก็ออกมาทางข้างตึกทองนะครับตรงจุดซื้อ hoverboard นะครับจะเจอกับบ้านแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้ผมบินไปผิดขอโทษด้วยนะครับไม่ได้เล่นนานโอเคก็เจอกับชิ้นส่วนแบบนี้นะครับให้เรากด E เก็บได้เลยนะครับผมแล้วเราก็บินออกมาจากบ้านหลังนั้นนะครับผมเลยมาบนหุบเขาแบบนี้เลยนี่ครับผมโอเคจะเจอกับบ้านอีกหลังนึงนะครับผมแล้วก็ทำการเข้าไปกด E เก็บชิ้นส่วนได้เลยนะครับผมโอเคแล้วผมจะใช้ Ultimate Jet Ray นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับสำหรับเงื่อนไขในการทำก็ต้องมีเลเวล 1,500 ขึ้นไปนะครับสามารถทำได้นะครับผมเมื่อเราเก็บชิ้นส่วนบ้านนั้นเสร็จแล้วนะครับให้เราบินตรงเลยบ้านนั้นมาเลยนะครับหรือว่าจะแปลงร่างเป็น Ultimate แต่บินทะลุออกมาก็ได้นะครับผมใครที่ดูคลิปผมไม่ทันนะครับก็สามารถกอคลิปกลับไปได้นะครับสังเกตว่าเสียงผมจะแหบๆแล้วนะครับเพราะว่าผมอัดคลิปนี้มานานมากๆเลยนะครับผมตัดเหลือแป๊บเดียวนะแต่ว่าผมอัดนานจริงนะครับสำหรับเจ้า OminiX นะครับผมโอเคบินมาที่ดาวน้ำเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทำการไปเก็บชิ้นส่วนนะครับผมโอเคแนะนำให้มี hoverboard เหมือนเดิมนะครับผม โอเคแล้วก็บินออกมาที่ดาวของแอสมัตได้เลยนะครับผมออกจากดาวน้ำเจอบ้านนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมานะครับผมใครที่ดูไม่ทันก็สามารถกอคลิปได้เลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ถึงดาวของแอสมัตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบินอยู่นะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะครับผมโอเคผมแนะนำว่าต้องมี hoverboard จริงๆนะครับไม่มีทำไม่ได้แต่ผมคิดว่าทุกคนประมาณเลเวล200 300ก็น่าจะมี hoverboard กับทุกคนแล้วมั้งผมคิดว่าเนาะคงไม่มีใครไม่ซื้อหรอกโอเคกด E แล้วก็บินออกมาจากบ้านแล้วก็ตรงยาวเลยนะครับเลยดาวเดอะคิวไปอีกนะครับผมบินตรงมายาวเลยเจอกับดาวข้างหน้านะครับให้เราบินไปดาวนั้นเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ถึงดาวทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบินตรงมาเข้ามาในดาวก็จะเจอกับบ้านหลังหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำการกด E เก็บได้เลยนะครับผมกดไม่ติดโอเคแล้วก็บินออกมาจากบ้านตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่ดาวครึ่งร้อนครึ่งเย็นต่อเลยนะครับผมแนะนำให้ไปเก็บดาวซ้ายก่อนนะครับแล้วค่อยไปดาวขวาเนาะโอเคตอนนี้ผมก็ถึงดาวเขาเรียกว่าอะไรครึ่งร้อนแล้วนะครับผมไม่ทำการไปเก็บชิ้นส่วนโอ้โห ก็เข้าไปเก็บในบ้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมจะไม่เก็บต่อแล้วนะครับเพราะว่ามันนานนะครับแล้วก็บินเลยมาที่ดาวครึ่งหนาวต่อนะครับผมเมื่อกี้ครึ่งร้อนอันที่ครึ่งเย็นนะครับผมโอเคจะเจอกับดาวครึ่งเย็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะเจอกับบ้านตรงนี้ก็เก็บได้เลยนะครับแล้วก็หันขวาออกมานะครับแล้วก็จะเจอกับเกาะที่สูงที่สุดนะครับก็คือเป็นดาวดาวเลเวล 1,200 นะครับก็บินมาได้เลยนะครับผมบินขึ้นมาได้เลยโอเคตอนนี้ผมก็ถึงดาว ดันเลย 1,200 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เก็บบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็หันซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยนะครับไปที่เกาะที่ไกลที่สุดของ map OminiX เอ้ยไม่ใช่สิไม่ไกลนะครับเป็นอันดับ2เนาะอันดับ 1 คือเกาะของเวปิกนะครับผมโอเคเมื่อเราถึงดาวของอันเบโดแล้วนะครับให้เรามาตรงแท่นตรงนี้เลยนะครับถ้าใครมีดาบแอสคลอนก็ใส่ดาบไว้กันตายหรือถ้าใครไม่มีก็ overboard ขี่แล้วก็กดอัญเชิญกด E นะครับแล้วก็บินออกมาแบบเร็วๆนะครับตอนนี้ผมกดไม่ได้เพราะว่าผมยังเก็บชิ้นส่วนไม่ครบเนาะถ้าเก็บครบมันจะนานเกินไปนะครับผมแต่ผมว่าเก็บเกือบหมดแล้วแหละมันต้องตีบอสอีกนะครับผมเมื่อเราเรียกอันบิโดเสร็จแล้วนะครับให้ทำการล่อมาลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ ให้มันมาอยู่ขอบสะพานตรงนี้แล้วเราก็บินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็น Ultimate Swarm Fire หรือว่าตัวอะไรก็ได้ Ultimate Hit Bus ก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำใช้ Ultimate Swarm Fire เนาะกับ Ultimate Hit Bus ไวเหมือนกันนะครับแล้วทำการ หันจอแบบนี้นะครับแล้วกด skill Z skill C นะครับผมนี่ เป็นการจัดการอันเบโดนะครับผมเมื่ออันเบโดนะครับเลือดต่ำกว่า 1,000 นะครับมันจะทำการแปลงร่างเป็นเวบิกนะครับผมเป็น Evil เวบิกนะครับให้เราเขาเรียกว่าอะไร reflex ดีนะครับให้เรากด overboard แล้วก็บินขึ้นที่สูงเลยนะครับแล้วเรารอนาฬิกาเต็มแล้วก็แปลงร่างเป็นเวบิกสู้มันได้เลยนะครับผมเมื่อโบทิส drop นะครับมันจะอยู่มุมขอบๆนี้นะครับผมนี่มันจะมี 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุดนะครับเป็นสีเขียวๆนะครับผมก็สามารถมากด E เก็บได้เลยนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับก็สามารถใช้บริการร้าน CFILM Shop ได้นะครับถึงถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับสอนทำโพทิสซีฟิล์มอะไรสอนไปหมดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโพทิสก็จัดให้อยู่อันดับที่ 1 ที่ควรมีเลยนะครับเพราะว่ามันบวก stack เลือด 200 แล้วก็เหมือนจะวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงด้วยนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับเจ้า OminiX นะครับ5สิ่งที่คุณต้องมีนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพิ่งกลับมาทำคลิปเลยนะครับเป็นไงใครคิดถึงผมป่ะคลิปนี้ผมขอสัก 150 ไลค์นะครับผมใครคิดถึงผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมไปทำ map อะไรเกี่ยวกับเบนเทนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมคือตัวตึงแห่งวงการ OminiX อยู่แล้วนะครับและก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่ทำอะไรไม่เป็นนะครับก็อย่าลืมมาใช้บริการร้าน CFILM Shop ได้นะครับหลายๆวันที่ผ่าน 3 เดือนที่ผ่านมานะคือผมไม่ได้ตอบแชทลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาทำแล้วนะครับก็กลับมาใช้บริการร้าน CFILM Shop ได้เหมือนเดิมนะครับผมจะตอบทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่เคยทักมาแล้วผมไม่ตอบนะครับก็อย่าลืมทักมาใหม่ได้เลยนะครับเด้งข้อความมาใหม่เลยนะครับกด Messenger มานะครับเด้งข้อความมาให้ผมเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตอบกลับนะครับส่วนเรื่อง rate ราคานะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตไว้ในหน้าเฟซนะครับผมก็อย่าลืมทักเฟซมาฟาร์มกันได้เลยนะครับสำหรับใครอยากจะฟาร์มนะครับก็อย่าลืมทักเลยนะครับเฟซลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย